นายพุทธิพงษ์ปุณกัน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม เปิดเผยมติที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เรื่องการเห็นชอบการควบรวมกิจการ บริษัท ที โอ ที จำกัดมหาชน หรือ ที โอ ที กับบริษัท กสทโทรคมนาคมจำกัดมหาชน หรือ แคท เป็นบริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติจำกัด หรือ เอ็น ที โดยมีกระทรวงการคลังถือหุ้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ พร้อมมอบหมายให้กระทรวงดำเนินการควบรวมทั้งสองบริษัทให้แล้วเสร็จภายใน หก เดือน นับจากวันที่ครม.มีมติ นายพุทธิพงษ์ปุณกันกล่าวว่า จุดแข็งของการควบรวมนี้จะช่วยให้เกิดการผสานศักยภาพ เสริมสร้างให้รัฐวิสาหกิจด้านสื่อสารของประเทศไทย พร้อมรับมือกับการแข่งขันในอุตสาหกรรม และเทคโนโลยีที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว และยังเป็นการสร้างโอกาสธุรกิจในอนาคตร่วมกัน ซึ่งรวมถึงธุรกิจ ห้าจี ที่คณะกรรมการกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ หรือกสทช.เตรียมเปิดประมูลคลื่นความถี่ในราวกลางเดือนกุมภาพันธ์ นอกจากนี้ ครม.ยังได้เห็นชอบให้ ที โอ ที และ กสท.ร่วมประมูลคลื่นความถี่ เพื่อนำไปให้บริการ ห้าจี สี่ ย่าน ได้แก่ เจ็ดร้อย เมกะเฮิรตซ์ หนึ่งพันแปดร้อย เมกะเฮิรตซ์ สองพันหกร้อย เมกะเฮิรตซ์ และ ยี่สิบหก กิกะเฮิรตซ์ การเปิดประมูลคลื่น ห้าจี เป็นการส่งเสริมการใช้ประโยชน์คลื่นความถี่ อันเป็นทรัพยากรสื่อสารของชาติ เพื่อประโยชน์สูงสุดของประชาชน และประโยชน์สาธารณะ ส่งผลให้การพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานด้านโทรคมนาคมของประเทศมีความทันสมัย อีกทั้งการผลักดันให้เกิดการให้บริการ ห้าจี ในประเทศไทย จะส่งผลดีต่อระบบเศรษฐกิจโดยรวมของประเทศอีกด้วย ทั้งนี้ คณะกรรมการดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ จะพิจารณาถึงความเหมาะสมในการกำหนดให้บริษัท เอ็น ที เป็นผู้สนับสนุนนโยบายของรัฐ ในการจัดทำโครงสร้างพื้นฐานด้านดิจิทัลและความมั่นคง รวมถึงบริการเพื่อสังคมที่ทั่วถึงและเท่าเทียม โดยให้รัฐสนับสนุนคลื่นความถี่ที่เหมาะสมในการทำภารกิจดังกล่าว ขั้นตอนหลังจากผ่านมติครม.จะมีการว่าจ้างที่ปรึกษา สาม ด้านหลัก ได้แก่ ด้านกฎหมาย ด้านการควบรวมกิจการ และด้านทรัพยากรบุคคล เพื่อศึกษาจัดทำแผน และกำหนดทิศทางการดำเนินงานภายหลังการควบรวมกิจการ โครงสร้างภายหลังการควบรวม บริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติจำกัด จะแบ่งกลุ่มธุรกิจออกเป็น ห้า สายงาน ได้แก่ ธุรกิจโครงสร้างพื้นฐานทางกายภาพธุรกิจโครงข่ายโทรคมนาคมระหว่างประเทศ ธุรกิจบริการโทรศัพท์ประจำที่และบรอดแบนด์ ธุรกิจโทรคมนาคมสื่อสารไร้สาย และธุรกิจ Digital Infrastructure and Services